สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในรายการ IT Help Me Peach นะคะ ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ ไอ ที Security ที่ทุกคนอยากรู้ หรือไม่อยากรู้เราก็จะบอกนั่นแหละเนาะวันนี้เราจะมาพูดเรื่องของแบบพวก Fake news ข่าวลวง แชร์ลวง มีความจริงมั่งไม่จริงมั่ง ปัจจุบันนี้เราเจอเยอะมากเลย เพราะว่าเราได้รับข้อมูลข่าวสารไวมาก พวก ไลน์ Facebook Instagram Twitter ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ บางทีเราได้ข้อมูลมา ก็แชร์ออกไปเลย เพราะเราอยากเป็นคนแรกใช่ป่ะ คนแชร์ไวอ่ะเราก็แชร์ออกไป โดยที่บางทีเรายังไม่ได้คิดเลยด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เราแชร์ไปอ่ะ มันไปกระทบความรู้สึกใครหรือเปล่า หรือสิ่งที่เราแชร์ไปนั้นนะเขาอยากรู้ป่ะที่แชร์มาน่ะ แชร์ภาพน่ากลัวน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย คนอื่นอยากรู้จริงเหรอแชร์มาเนี่ย เราก็มามาเล่ามาเตือนกันอะไรอย่างงี้
แล้วรู้ได้ไงว่าไหนคือ fake news อ่ะ
ง่ายๆ ถ้าสมมติเรามีข่าวเงี้ย search ดูใน Google ก็ได้ ว่ามันมีสำนักข่าวใหญ่ๆที่น่าเชื่อถืออย่างเงี้ยเขาพูดถึงหรือยัง เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนแชร์คนแรกเรารอแป๊บนึงเราหาข้อมูลก่อนอะไรอย่างงี้ อย่างอย่างที่แชร์กันแล้วแบบอันนี้ช่วยรักษาโรคอะไรอย่างเงี้ย เออบางทีหมออาจจะยังไม่รู้เลยก็ได้ แต่เรารู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันก็ไม่ถูกไง
แล้วถ้าเราเห็นคนแชร์มาเงี้ยเราจะบอกเขายังไงดี
โอ้โห ปัญหายากแล้ว คือถ้าเราเห็นคนคนนั้นเขาแชร์มาใช่ปะคืออันนี้พูดยากจริงๆ มันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคน เขาก็อาจจะหวังดีไง อยากจะรีบเตือนภัย อยากจะรีบบอกข่าวดีที่เขารู้มาให้กับคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเราอยู่ในสถานะที่เราสามารถที่จะเตือนกันได้ ก็บอกเขาว่า เออลองเช็คข่าวไหม เช็คข่าวหรือยังอะไรประมาณอย่างเงี้ย เออ ถึงตอนนี้เราก็ยังจะอยากบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องแชร์คนแรกๆก็ได้นะแต่เราอะต้องแชร์สิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริง แล้วมันไม่ไปทำร้ายคนอื่น อย่าตกเป็นเครื่องมือของใครในการทำให้สังคมเราไม่น่ารักอะ คือการแชร์แบบนี้นะ มันมีความผิดด้วยนะมันผิดทั้งพรบคอมมาตรา สิบสี่ วงเล็บ หนึ่งถึงห้า ถ้ามันไปทำให้คนคนหนึ่งหรือทำให้หน่วยงานเขาเสื่อมเสียเราก็มีส่วนผิดในคดีอาญาด้วยนะ หมิ่นประมาท คือถ้าไม่ชัวร์ก็อย่าแชร์เลยอะแชร์สิ่งที่เป็นจริงมันเจ๋งกว่าจริงๆ วันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนอะแล้วค่อยเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ IT Help Me Peach.